ค่ะ เห็นไหมคะกำลังจะถึงแล้วค่ะที่ออกช่อเต็ม ทั้งต้นเลยค่ะ เดินไกลสักนิดนึงค่ะ ชมวิวไปด้วยเรื่อยๆภาคอีสานเขาจะเรียกต้นคำอันนี้เป็น ต้นหางนกยูงค่ะ เขาจะแผ่กิ่งก้าน เพื่อนๆเห็นไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะ กำลังออกเลยค่ะ กำลังออกช่อเลยค่ะ บาเพื่อนๆเห็นไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะ กำลังออกเลยค่ะ กำลังออกช่อเลยค่ะ บา ต้น คำเนาะ ทางที่ออกช่อเต็ม ทั้งต้นเลยค่ะ เดินไกลสักนิดนึงค่ะ ชมวิวไปด้วยเรื่อยๆเพื่อนๆเห็นไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะ กำลังออกเลยค่ะ กำลังออกช่อเลยค่ะ บา จะสวยค่ะ สีเขาจะสดมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็มี เรียบคลองสีนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีต้นไม้ปลูกไว้คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ค่ะ นี่คือมะกอกนะคะ มะกอกน้ำนะคะเพื่อนๆจ้ะ แต่ความตั้งใจ ก็พวงคล้ายๆหางนกยูงนะคะ จะเป็น ที่ออกช่อเต็ม ทั้งต้นเลยค่ะ เดินไกลสักนิดนึงค่ะ ชมวิวไปด้วยเรื่อยๆนี่ก็ต้น มะกอก จะมี ต้นมะกอก แล้วก็ต้น หางนกยูงค่ะริมคลอง หลายอย่างค่ะ จะมีต้นหางนกยูง มะกอก ช่อหางนกยูง เรียบคลองสีค่ะ เรียบคลองนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะ เรียบคลองสีนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีต้นไม้ปลูกไว้สดใสเลยค่ะ เขากำลังออกช่อเนี่ย เป็นแว่นเป็นแว่นช่อเขาจะเป็นแว่นๆค่ะ เท่ากับ นิ้วโป้งมือนี่แหละค่ะ เป็นแว่นเป็นแว่นช่อเขาจะเป็นแว่นๆค่ะ เท่ากับ นิ้วโป้งมือนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะกำลังจะถึงแล้วกำลังออกช่อ บานสะพรั่ง สวยงามค่ะ เขาจะเป็นพวงนะคะเพื่อนๆมันจะมีช่อตูมช่อบานอะไรปนกันอยู่เนาะ ถ้าเวลาเขาออกช่อมา ก็จะคล้ายๆเนาะกำลังเดินไปค่ะเพื่อนๆมันจะมีต้นหนึ่งนะคะ ภาคอีสานเขาจะเรียกต้นคำอันนี้เป็นต้นหางนกยูงค่ะ เขาจะแผ่กิ่งก้านนี่ค่ะ เห็นไหมคะกำลังจะถึงแล้วค่ะออกไป ใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วช่อของเขาก็จะออก เป็นแว่นเป็นแว่นช่อเขาจะเป็นแว่นๆค่ะ เท่ากับ นิ้วโป้งมือนี่แหละค่ะภาคอีสานเขาจะเรียกต้นคำอันนี้เป็นต้นหางนกยูงค่ะ เขาจะแผ่กิ่งก้านพวงคล้ายๆหางนกยูงนะคะ จะเป็น เขาเต็มไปหมดเลยค่ะไม่มีใบค่ะเพื่อนๆไม่มีใบ มีแต่ช่อ คลิปนี้ก็พาชม คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ค่ะ เลียบคลองสีนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีต้นไม้ปลูกไว้เต็มไปหมดเลยไม่ว่ากิ่งก้านอันไหน มีแต่ช่อเต็มไปหมดเลยไม่ว่ากิ่งก้านอันไหน มีแต่ช่อ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ค่ะ นี่คือมะกอกนะคะ มะกอกน้ำนะคะเพื่อนๆจ้ะ แต่ความตั้งใจ ก็จะริมคลอง หลายอย่างค่ะ จะมีต้นหางนกยูง มะกอกหางนกยูงค่ะที่ออกช่อเต็ม แดงสดใสอยู่ค่ะ กำลังไปค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ต้น มะกอก จะมี ต้นมะกอก แล้วก็ต้น หางนกยูงค่ะเขาเต็มไปหมดเลยค่ะไม่มีใบค่ะเพื่อนๆไม่มีใบ มีแต่ช่อ คลิปนี้ก็พาชม เขาเต็มไปหมดเลยค่ะไม่มีใบค่ะเพื่อนๆไม่มีใบ มีแต่ช่อ คลิปนี้ก็พาชม สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆ เดินชมเลียบคลองกำลังออกช่อ บานสะพรั่ง สวยงามค่ะ เขาจะเป็นพวงนะคะเพื่อนๆเพื่อนช่อหางนกยูง เลียบคลองสีค่ะ เลียบคลองนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะ เต็มไปหมดเลยไม่ว่ากิ่งก้านอันไหน มีแต่ช่อเต็มไปหมดเลยไม่ว่ากิ่งก้านอันไหน มีแต่ช่อเต็มไปหมดเลยไม่ว่ากิ่งก้านอันไหน มีแต่ช่อ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ค่ะ ถ้าเวลาเขาออกช่อมา ก็จะคล้ายๆเนาะกำลังเดินไปค่ะเพื่อนๆมันจะมีต้นหนึ่งนะคะ จะสวยค่ะ สีเขาจะสดมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็มี มันจะมีช่อตูมช่อบานอะไรปนกันอยู่เนาะเขาเต็มไปหมดเลยค่ะไม่มีใบค่ะเพื่อนๆไม่มีใบ มีแต่ช่อ คลิปนี้ก็พาชม สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆเดินชมเลียบคลอง แว่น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 ช่อเขาจะเป็นแว่นแว่นค่ะ เท่ากับ นิ้วโป้งมือนี่แหละค่ะหางนกยูงค่ะ ที่ออกช่อเต็ม แดงสดใสอยู่ค่ะ กำลังไปค่ะเพื่อนๆภาคอีสานเขาจะเรียกต้นคำ อันนี้เป็นต้นหางนกยูงค่ะ เขาจะแผ่กิ่งก้าน นี่คือมะกอกนะคะ มะกอกน้ำนะคะเพื่อนๆจ้ะ แต่ความตั้งใจ ก็จะออกไป ใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วช่อของเขาก็จะออกเขาเต็มไปหมดเลยค่ะไม่มีใบค่ะเพื่อนๆไม่มีใบ มีแต่ช่อ คลิปนี้ก็พาชม พวงคล้ายๆหางนกยูงนะคะ จะเป็น จะสวยค่ะ สีเขาจะสดมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ก็มี นี่คือมะกอกนะคะ มะกอกน้ำนะคะเพื่อนๆจ้ะ แต่ความตั้งใจ ก็จะช่อหางนกยูง เลียบคลองสีค่ะ เลียบคลองนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะ แว่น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 ช่อเขาจะเป็นแว่นแว่นค่ะ เท่ากับ นิ้วโป้งมือนี่แหละค่ะช่อหางนกยูง เลียบคลองสีค่ะ เลียบคลองนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะ จะสวยมากค่ะเพราะว่า กลีบของเขาจะยังไม่ร่วงมาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะกำลังจะถึงแล้วค่ะ เลียบคลองสีนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีต้นไม้